ผมชื่อสมควร โอภาสเสถียรนะครับ ชื่อเล่นนกฮูกนะครับบ้านอยู่เลขที่ 124 โซน B ซอย B8 นะครับ
ผมก็ทำงานด้านการเงินมาตลอด 20-30 ปีที่ผ่านมานะฮะคือทำทั้งพวกวิเคราะห์งบทั้งหลายแหล่นะครับจัดโครงสร้างหนี้ปรับโครงสร้างปล่อยกู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการเงิน
ผมได้คุยกับเพื่อนบ้านหลาย ๆ ท่านนะครับ มารวมกัน แต่ละคนก็มาจากหลากหลายอาชีพ แล้วปรากฏว่าที่คุยกันเนี่ยยังขาดผู้ ที่พอจะมีความรู้ด้านนี้มาบ้าง
ถ้าเราเข้ามาช่วยได้ก็น่าจะช่วยนะฮะก็ร่วมกันร่วมมือกัน
ผมคิดว่าประสบการณ์ผม 20-30 ปีเนี่ยมันคงจะพอช่วยทีมงานตรงนี้ได้ มาอุดช่องว่างตรงนี้ได้
ต้องการให้คนส่วนมากเนี่ย happy นะครับอยู่ด้วยกันแบบ happy ผมต้องการวิ่งตอนเช้าทักทายทุกคนได้ไม่มีใครทำหน้าแบบเอ้ยคนนี้ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ทุกอย่างนะฮะคืออยากให้แบบเป็นสังคมเล็กๆที่มีความสุขมากกว่านะครับตรงนี้
วันที่ 23 สิงหานะครับ
ทีมงานของพวกเราก็คือตั้งแต่เบอร์1ถึง11ในชื่อของรวมมิตรจิตอาสาเพื่อเนเบอร์โฮม
ขอให้เราเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับผมฮะถ้าเป็นไปได้ก็เลือกยกทีม 1-11 ขอบคุณครับ